นี่อยู่ที่บ้านพี่ชายแล้วนะพี่จ๋า ไปดูน้ำสีฟ้ากันเถอะค่ะ โอเคเป็นไงเนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่
ฟ้าสวยไหมคะ มีเพชรอยู่ด้วยนะคะน้องๆ
นี่ เพื่อนๆเดินเดินเดิน นี่เดี๋ยวหยิบขึ้นมาให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่ใช้มือเลย นี่
เวลาหยิบเสร็จนะคะมันจะเลอะมือนิดหน่อยแต่เราก็ต้องไปล้างมือนะคะ
นี่ นี
เชื้อโรคติดมือค่ะ
่ นี่
นี่ค่ะมันเลอะเออ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ นี่จะเล็ก
โอ๊ยทำไมตอนแรกมันเลอะมือแต่ตอนที่สองมันไม่เลอะอะ
นี่ค่ะเพื่อนๆ
ดูนะคะเพื่อนๆวันนี้ค่ะ
นี่มีสา
ดูสิคะนี่ค่ะ แวววาวมากเลยค่ะมีชมพูด้วย นี่ดู มีชมพูสิ มีชมพู สวยไหมคะ
ไหนเอาเอามาให้เพื่อนๆดูหน่อยเพื่อนๆมองไม่เห็นเลย เอามาให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ
ไหนหยิบหยิบหยิบนี่มีเพชรอันใหญ่ด้วยนะ อันเล็กมีเพชร
เอามาให้เพื่อนๆดูหน่อยมา
นี่ค่ะเพชร ถ่ายสีเลย
ไหนคะ นี่อ๋อนี่
มีลายด้วย
นี่ด้วย นี่สีส้มสีสวยดีนะคะ
สีแดงมี นี่มีตัวต่อเลโก้ด้วยไหม
มาเดี๋ยวให้ไปเล่นอย่างอื่นกันเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆ
อ๋อเพื่อนเพื่อนจะฉีดหนู
มีไปไหนจ๊ะ
วันนี้เราจะมาวันนี้เราทำรูปอันหนึ่งที่เอาเอาไปโชว์กัน
ค่ะฝากช่อง เมษาแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะนี่
มีคลิปตลกตลก
เมษาคะ เมษา คะจะพาไปเรื่องอะไรต่อคะ
พาพาไปดูป๊อปอีเอ็นจิ
ค่ะไป ไปกันเถอะค่ะ อันไหนไหนคะ ตัวไหนหรือเปล่า
กินเป็นสองกุด
ดีค่ะ
ถามปุ๊บไม่
ไหนคะ
ติมรถไอติมเนี่ย
กดแบบไหนคะ
บัว
กดแบบไหนคะ
อโมอาบดาโมเฝารูแบบฟอร์ม
นี่
มีแบบใหญ่ด้วยมั้ย
อ๋อ
หมวยอ่ะ
ไม่ทำอ้อม
หมวยอ่ะ
อ๋อ
นี่เป็นหมวยอ่ะ
กดยังไงคะ
ใคร
กดยังไง
ดูนะคะ
กดยังไงคะ
โหของละเลงอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
แบบไหนคะเพื่อนๆมองไม่เห็นเลย
มาเก็บเลยเอาน้ำมาเล่นอีกบอกไม่ให้เล่นน้ำไง
กด กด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 
ใคร
พันหนู
ไม่จ๋าคะ ไหนกดยังไง อ๋อ ดูนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ นี่ทับทิมสไตล์ถ่ายคลิปอยู่ นี่มันสามารถกัดนิ้วได้ด้วยนี่นี่งับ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  ไหนคะ
มีอโมอาด้วยค่ะ
นี่เอามองอ่ะ
อาไปส่งของเล่นอันอื่นกันค่ะ
เดี๋ยวกดให้ดูนะ นี่นี่ เดี๋ยวหนูถือไปด้วยนะเดี๋ยวเราขอถือไปด้วยนะ นี่เพื่อนๆไปไปดูของเล่นอย่างกันเถอะ เธอ ไม่สาทำอะไรอยู่คะ
โอ้โหเต็มบ้านเลย พอดีตั้งสบายมาก
ไหนคะ
นี่ค่ะมามีกับอีก
คืออะไรคะ อันใหญ่ด้วยเนาะ
อ๋อ
อืม
มาไปอัพอีกค่ะ
อืมไหนคะ
นี่ค่ะโมอาชเหมือนอันเล็กเลยค่ะโมอาช
อาโมอา อันใหญ่กับอันเล็กใช่ไหมคะ มาเดี๋ยวเอาอันอันเล็กให้ดูนะคะ กับอันใหญ่ไหนอันใหญ่คะ
นี่ค่ะ สีคนละแปะสีคนละสี
มาให้ดูหน่อยค่ะ โอ้
ไปเก็บของก่อนเดี๋ยวนี้
ก็กันเลย
โทรศัพท์
โอ้
ใช่ค่ะนี่
มากันครบกันแล้ว
ตอนนี้เราสร้างบ้านกันจะทำอะไรคะ
ทำอะไรคะ
จะมาเล่นคนของกันค่ะ
อ๋อเล่นคนของไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่ะทุกเดี๋ยวตอนหลังอ่ะเขามีคำถามมาให้บอก คำถามอะไรคะ
คำถามก็คือ ใครเป็นคนนำเอาอาหารมาให้คนกิน
น่านะ อย่าอย่าทายก่อนเลยนะคะ ท่านทายก่อนเลยอย่าลืมมาดูช่องหนูด้วยนะคะกันเยอะๆเลยค่ะกดไลค์ด้วยนะเยอะๆเลย ค่ะมาเดี๋ยวเรามาเล่นฟาร์มกันนะคะ นี่ฟาร์มนะ เดี๋ยวเราไปสร้างฟาร์มก่อนนะคะ โอเคไหมคะ ค่อยดูกันนะคะบ๊ายบาย
ดูกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ